บิ๊กตู่บ่นกลางครม.คุณนะฮะว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาเล่นการเมืองลั่นพวกคุณจะทิ้งผมก็ตามใจเผยครม.เนี่ยเขาประชุมถกกันเรื่องย้ายผู้ป่วยโควิดเนี่ยกลับภูมิลำเนานะฮะให้รัฐมนตรีก็ดีหรือสสก็ดีเนี่ยในเครือข่ายเนี่ยสามารถทำได้เลยในที่ประชุมเนี่ยเมื่อวานเขาประชุม video conference ก็รัฐมนตรีบางท่านก็บอกสามารถทำได้นะในเรื่องการย้ายผู้ป่วยกลับภูมิลำเนาเนี่ยเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเราก็มีรถอยู่แล้วเราพร้อมเราพร้อมสนับสนุนพร้อมกันในที่ประชุมเนี่ยยังคุยกันถึงเรื่องการที่ประชาชนเนี่ยด้อยค่าชิโนแวคก็บอกต้องชี้แจงให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจนะในเรื่องของวัคซีนชิโนแวคเนี่ยอย่าไปด้อยค่ามันแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้คุณนะอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเขาบอกอย่างนี้ว่าระหว่างการประชุมเนี่ยนะฮะมีช่วงหนึ่งท่านนายกเนี่ยแสดงความหงุดหงิดเลยนะฮะหลังเห็นคำถามของผู้สื่อข่าวที่ส่งเข้ามาพร้อมอ่านแต่ละคำถามที่ส่งมาให้ที่ประชุมเนี่ยได้ยินเลยนะไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่าแพะรับบาปเรื่องการจัดหาวัคซีนพรรคร่วมรัฐบาลลอยตัวการเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเนี่ยถอนตัวออกจากครม.นายกเนี่ยจะต้องโดดเดี่ยวโดยระหว่างที่อ่านเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้บ่นเรื่องคำถามผู้สื่อข่าวดูแต่ละคำถามถามแบบนี้จะให้ตอบอย่างไร ผมไม่ได้ทำงานคนเดียวนะเราทุกคนเนี่ยช่วยกันทำงานผมไม่คิดว่าเป็นเวลาของการเล่นการเมืองถ้าท่านจะออกผมก็แล้วแต่ท่านผมก็จะทำงานของผมต่อไปผมไม่ทิ้งพวกคุณพวกคุณจะทิ้งผมก็ตามใจอันนี้คือคำพูดของนายกที่พูดต่อพรรคร่วมรัฐบาลนะหลังจากที่มีผู้สื่อข่าวเนี่ยไปสอบถามว่าจะออกไหมจะขอแยกย้ายจากรัฐบาลไหมบริหารกันอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามในมุมฝากฝั่งของประชาชนเนี่ยผมจะบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการให้รัฐบาลชุดนี้ยุบสภาหรือลาออกซะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการบริหารจัดการก็ดีการดูแลประชาชนก็ดีเนี่ยมันค่อนข้างย่ำแย่สุดๆหรือเราอาจจะเรียกได้ว่าณตอนนี้ระบบสาธารณสุขของเราล้มเหลวไปเกินกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำไปเราจะเห็นผู้ป่วยนอนเสียชีวิตตามข้างถนนผู้ป่วยนอนเสียชีวิตที่บ้านยาก็ดีวัคซีนก็ดีไม่สามารถเข้าถึงการตรวจเชิงรุกก็ไม่สามารถเข้าถึงแบบนี้จะบริหารต่อไปได้อย่างไรคือคุณไม่ต้องฟังเสียงผมหรอกคุณฟังเสียงประชาชนหรือถ้าใครเป็นพอเป็นผู้มีอำนาจพอจะรับฟังได้คุณช่วยดูใต้คอมเมนต์นี้หน่อยอ้าวท่านผู้ชมเม้นหน่อยว่าอยากให้ท่านนายกเนี่ยอยู่ต่อไหมหรือพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวออกไหมต้องการสถานการณ์แบบไหนอะไรยังไงเม้นให้เขาฟังหน่อยเม้นให้เขารู้หน่อยเขาจะได้รู้ความต้องการของประชาชนณขณะนี้แต่ส่วนตัวผมผมมองว่าขอให้ท่านเนี่ยยุติบทบาทซะเพราะว่าบริหารไม่ได้เวลานี้คือเวลาที่ประชาชนจะต้องรอดจะต้องหาชุดตรวจที่ดีหาการตรวจเชิงรุกที่ทั่วถึงประชาชนจะต้องได้วัคซีนที่ดีอันนี้คือคำตอบขอบคุณครับ